คอนปลาสร้อยครับเฮ็ดโอ้น่าเที่ยวแห้งครับมาเลยครับทุกๆคนครับข้ามไปนี่ก็จะไปเห็นวิถีชีวิตครับวิถีชีวิตอย่างที่ผมบอกครับวิถีชีวิตก็คือหลี่ผีครับผมเคยถ่ายให้ทุกๆคนได้เบิ่งแล้วครับ เฮ็ดหยังก่อนนั่น
เหี่ยวค่ะ
เจ้าของกล้องลงอาบน้ำให้หลักเอากล้องมาถ่าย
ฮัลโหล โตได้ยิน
เจ้าของกล้องลงไปเหี่ยวอยู่น้ำ
โตได้ยินเฮาอยู่บ่โต
กล่องกูจุ่มน้ำเด้อ
โตได้ยินเฮาอยู่บ่เฮาโตนี่
ไอโฟนนะ
อาจจะบ่ภาษา
อาจจะได้ให้เลย
ไม่จะบอกกันอยู่กันนี่ น่าจะมาสิตา
ไอ้น้อย
คิดตัวคิดตัว
กินตัวกินตัวอยู่เลย
นี่ผู้สาวนี่
ป้าผู้สาวเนี่ย
ดอนเดดคิดตัวไล่ไล่
เดี๋ยวอยู่ตอนไหน
อาจูม่วนบ่ลูก เจ้าลูกไผ
ลูกเจ้าแหละ
พ่อแม่จะไม่ใช่ พ่อแม่จะไม่ใช่
ลูกเจ้าแหละ
อาจู แม่เจ้างามอยู่บ่เอาบอกความจริงบอกความจริงงามซ้ำไหน งามน้อยเดียว ปะเจือปะเจืออาปะเจือปะเจือเฮ้ย เท่นเท่น
หาข่อยไข่ข่อยขาขี้เข้มบ่ไผเบิดก่อนกับผู้นั้นชนะ
Boys are okay?
เออมันต้องบิดจังหน่อยเออเล็งจังหน่อยเฮ้ย เฮ้ยรอดบ่เนาะรถเขาบ่นี่ อย่าเด้อไอ้เศร้ามาได้รถคันนี้นะ
เอา
ทำเองมา
แป๊บแป๊บ
บายเด้อบาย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 
บายบายบาย
เจอกันเด้อ
เอา
มือหน้าเจอกัน
<laughs> เป็นห่าน ไอ้หำครับหำที่จริงเพิ่นก็เคยถ้าผู้ใดเคยได้เห็นคลิปก็ผมเคยถ่ายอยู่ครับตอนกี้เพิ่นอยู่ทางนอกครับนี่เพิ่นย้ายเข้ามาทางในจักหน่อยครับก็ซอยก็เข้ามานี่นะครับซอยโกลเด้นครับถามเขาซอยโกลเด้นอยู่ไสแล้วเขามาจะเจอพอดีเลยตรงกับซอยพอดีเลยครับนี่เข้ามานี่ ก็เป็นห้างแบบว่าสามารถที่นั่งดื่มนั่งดื่มได้แล้วก็สั่งเครื่องดื่มแล้วก็นั่งอ่านหนังสือครับเพราะว่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นมักอ่านหนังสือ มักอ่านหนังสือแล้วก็เพิ่นก็จะจัดทริป บางทริปจัดพาฝรั่งไปเที่ยวพาชาวต่างชาติไปเที่ยวผู้ใดที่แบบว่า มาเที่ยวมาเลาะก็สามารถมานั่งชิลๆได้ครับนั่งชิลๆเล่นฟังเพลงฝรั่งแล้วก็ ที่พักก็ราคาบ่ได้แพงนะครับราคาก็ประมาณสัก แสนกว่าๆก็มีครับ200,000หรือว่าจากดีไปหาบ่ดีนะครับห้องพัดลมก็แต่ไม้ไผ่ก็มีห้องแอร์ก็มีครับก็เลือกเอาตามสะดวกครับแล้วก็จะมี รถเช่าครับอย่างเช่นจักรยานนี่ครับ จักรยานนี่รถเช่าแล้วก็มีมอเตอร์ไซค์มีรถจักรจังซี่นะครับก็ชาวต่างชาติก็มาเที่ยวกันหลายครับช่วงนี้ช่วงที่หลายที่สุดก็อย่างที่บอกครับก็ประมาณสักเดือน1เดือน2หรือว่าเดือนมกราคมกุมภาพันธ์นะครับช่วงนั้นจะหลายที่สุดครับ นี่แหละครับบรรยากาศมาฮักแพงครับกระแตะไม้ไผ่ตัวนี้ก็ยังจื่อได้อยู่ครับผู้ใดที่เคยเห็นผมถ่ายคลิปก็ผมน่ะเป็นคนที่แบกขึ้นมากับเรือเพิ่น แบกกระแตไม้ไผ่ตัวนี้มาตอนแรก ปิ้งไก่จีนครับ ในคลิปก็อาจจะเคยเห็นครับผู้ใดที่ตามผมมาแต่ที่แรกครับเพิ่นมาแรกๆคือการมาพ้อกัน เพิ่นก็แบกทั้งลูกทั้งเครื่องทั้งของนี่แหละก็เลยได้แบกซอยเพิ่น ช่วงนั้น ก็เลยได้ลึงได้แก่นกันมาก็ประมาณปีกว่าแล้วครับลึงแก่นกันมา
อันนี้นะทักไปทักมาเออปิงจะหัวคือหยังนี่
จ๊ะเอ นี่แหละครับทีมงานโอนอัวเมื่อคืนนี่
จะหัวคือหยังนี่
นี่
เครื่องไม้ของอันนั้นของอันพุทธศาสนาเด้กงจัก
อ๋ออันนั้นอันกงจักร
กงจักรของพุทธศาสนาเด
แม่นบ่ บ่แม่นกงจักรเขาฮ้องอิหยังก็
้ ของพระพุทธเจ้าอะนะกงอีสังจักอย่าง
เขาฮ้องอิหยังบ่ เขาฮ้องอิหยังเดี๋ยวอ้าย
เขาเอิ้นอีหยังจักอย่างหั่นแหละ ไอ้อุทัยนี่มันเป็นสัญลักษณ์อีหยังก็ ในศาสนาเออแม่นนี่เด้
ธรรมจักร เออ ธรรมจักร
พระสิทักเป็นได้ดอกไม้สุดท้ายกลายเป็นธรรมจักรจ้ะก็เลยบอกมาโทษจ้ะ
<laughs> ห้องแก้วได้อยู่นี่ได้อยู่มันก็งามอีกแบบ
ก็เลยเอาไปห้องแคมเปอร์อยู่หลังบ้านค่ะ
ลายดอกไม้ติ
มันสิไล่ดอกไม้มันสิไล่แบบจังซี่นะมันผัดชัดมาเป็นแบบนี้ก็แล้วโอ้ยตายมันนี่ได้เบิร์ดอีกจะเบิ่งนี่นะดัง
กลายเป็นธรรมจักร บ่ ได้เวียกได้งานย้อนซุ่มนี่ล่ะเมื่อคืนนี่
เออ
<laughs> โอ้โหนึ
ได้เบิร์ดจะเบิ่งที
แม่นเบิดแล้วครับทางหลังก็แม่น ปิดฮ้านครับ ไปมาส่วนกันไปเล่นแล้วบัดนี้บ่มีเวียก <laughs> โอ้ย
ยังอย่าเขากล่องอยู่ไหน
เอ้ยเบิ่ง
ปิดร้านกันเด้อค่ะมื้อนี้เด้อค่ะเด้อ
ไผ
มื้อนี้สิพาแขกไปทั่วเด้มื้อนี้
บ่
เอาไปนำกันเด้อไปไปไป
พากันไปเลาะครับนี่แหละครับบรรยากาศ การเดินทางครับมามีหมู่มีพวกมีน้องมีนุ่งก็ถือว่า ก็ม่วนไปอีกแบบอุ่นใจไปอีกแบบนึงครับ อันนี้เพิ่น ไปสระหัวบ่ได้สระดอกข่อยยังบ่ได้สระเลยเขาปิดห้านลัดเลย
ลาดแล้วปิดลาดแล้ว ไม่ได้หาเดียวเนี่ย
สองหาดแต่ว่าหาดหนึ่งสิอยู่ใกล้ใกล้นะครับ
บรรยากาศชิวๆครับผู้ใดอยากมาเที่ยวก็ชาวต่างชาติก็สิหลายแน่ครับเพราะว่าต่างประเทศก็ซื้อทัวร์มาหลายครับ แต่พาคอนปลาสร้อย โอ้ โอ้ ไปกลางขนาด บอกว่าแต่คนธรรมดาทั่วไปครับพระก็มาเที่ยวคือกัน อันนี้ก็จะมีรถให้จัดนำเที่ยวครับนำเที่ยวก็คือน่าจะมาเซาแหละครับเซาแล้วเขาก็จะพาเที่ยวพาชมบรรยากาศ คนไทยที่มาส่วนหลายเด้อครับที่เขาจะมักมาพักโรงแรมนี้นะครับนี่โรงแรมถือว่าเป็นระดับ5ดาวอีกโรงแรมหนึ่งเลยครับ เฮาสิพากันไปไสคือมานั่งจะรอจะแลอยู่นี่
เอาสิพากันอันนั้นตอนนี้ถ่าแขกอยู่แขกลงป่า
แขกคือได้มาก่อนแล้วคือบ่เห็นแขก
เดี๋ยวนี้ไกลมาหอดก่อนแล้วบ่เห็นแขก
<laughs> แขกเสียปล่อย
แขกเสีย
แขกเสียแล้วนี่มาหอน
ไ
แขกเสียมาหอดนั่งอุกอุกอุกใจอยู่บัดนี้
ก่หาแนวใดปล่อยแขกเสียไป
ตายตายแล้วตายแล้ว
ปล่อยแขกมาเอง
<laughs> ปล่อยแขกมาเอง
เฮานี่เป็นไก่ส่วนว่าแขกหันสิมาจะได้แล้วแต่เธอ
แล้วแต่ <laughs> สุดยอดอีหลีครับทีมงานเพิ่น
ชิวแห้งนะแบบลูกค้าเอากระเบสกระเบสเอาสิมาขายนี่แหละ
โอ้ยสิวแห่ จักแขกไปซุบหัวอยู่ไสบ่เด้อป่านนี้ล่ะ
แขกไปอยู่ไซน่ะ
หูไปอยู่ไสเดี๋ยวนี้แต่ว่าไก่มาก่อนนี่
ไก่มาก่อนละ
แขกนี่เสียแล้วนะนี่นะนี่เห็นมีแต่ไก่นี่เต็มหมดนี่
โทรก็บ่ติดบ่
มีแต่ไก่เต็มเลย
โทรกับบ่ติดบ่มีสัญญาณเน็ตอีกเอ้า
ตายบัดนี้เรียบร้อยบัดนี้ ถ้าเบิ่งถ้าติดตามชมครับ
ถ้าติดตามตอนต่อไปเด้อจ้า
เฮาก็มีทั้งสาวคิวบากับสาวเวียดนามมานำกัน
สาวคิวบา
ไอเอ้ยไอเอ้ย
คิวบา
ว่านี่อินเดียเด้นี่
คิวบา
คิวบา
นาย
เอาอินเดีย
อินเดียนี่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 อินเดีย
ไปแล้วครับ คอนปลาสร้อยครับเฮ็ดโอ้น่าเที่ยวแฮงครับมาเด้อครับทุกๆคนครับข้ามไปนี่ก็จะไปเห็นวิถีชีวิตครับวิถีชีวิตจากที่ผมบอกครับวิถีชีวิตก็คือหลี่ผีครับผมเคยถ่ายให้ทุกๆคนได้เบิ่งแล้วครับ หลี่ผีผมก็เคยถ่ายให้เบิ่ง ช่วงฤดูที่น้ำหลากครับคนหาปลาได้ปลาแบบหลายนะครับได้ปลาแบบเยอะมาก ตอนนั้นก็เพิ่นขี่เรือลงไปยามมานะครับก็ได้เบิ่งบรรยากาศเบิ่งวิธีก็ย้อนกลับไปเบิ่งคลิปเก่าๆได้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ถือว่า มาเปิดประสบการณ์ใหม่ครับกับทีมงานมิตรภาพทางสปป.ลาวครับก็เพิ่นน้องๆก็เป็นกันเองครับเป็นกันเองร่าเริงอัธยาศัยดีครับ เพิ่นก็พานักท่องเที่ยวมาเที่ยวพร้อม เป็นแขกเพิ่น หอดหลาย พ่นขาวๆแหล่เบิดอ้ายก็ได้
ค่าการนำ ค่าเลขาฝากแข้งมา
บ่
สินเด้
เดี๋ยวอันนี้คือน้ำบ่อาบสิมาอาบน้ำ
อันนี้มัน แม่นสิมาอาบน้ำบ่ฟ้าวอาบ
<laughs> แต่นี่คือน้ำบ่อาบ
เปลืองน้ำอาบอยู่เรือน
พอปัดกันแล้วนี่ก็บ่ได้อาบแต่ตื่นขึ้น
เปลืองค่าน้ำอาบอยู่เรือน
เปลืองน้ำแล้วต้องมาอาบอยู่พี่เด้อ
มาอาบอยู่พี่เอาจะถือสบู่มาเอา
<laughs> โอ้ พอดีเลยอาบน้ำพอดีเลยท่านได้อาบน้ำอยู่ หลี่ผีครับ นี่ครับอย่างที่ผมบอกเขาก็จะขี่เรือขึ้นมาแตะพุ่นครับขี่เรือมาพุ่นมายามอยู่ตรงนี้ รอบนั้นผมไม่ได้มาฟังนี่ครับผมไปฟังพุ่นเขาจะขี่ขึ้นมานี่นี่ลีก็เป็นลีแบบนี้นะครับนี่เต็มเลย อันนี้เป็นรอบใหญ่ ปลาก็ไม่ได้เอาปลาน้อยนะครับสังเกตบ่ครับตะข่ายมันห่างครับก็จะเอาตัวใหญ่ๆมันนะครับ ก็จะมีหลายหมองหลายซอกหลายบอนนะครับอย่างเช่นที่เขาขามาก็คือค้อนปลาซิวแล้วก็จะมีลงไปอีกท่านึงก็จะมีหลี่ผีคือกันแต่ว่าปลาจะคนละแบบปลาอยู่นี่จะโตใหญ่เขาว่าปลาอยู่พุ่นจะโตน้อยเขาว่ามันจะปนอยู่นี่จะมีแต่ตัวใหญ่ครับ อึ๊บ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  นี่ครับ สุดยอดเลยบ่ กรอบข้างกระเด้งกระด้างกระเด้งกระด้างอยู่ครับเขาขึ้นเทิงเวลาน้ำมันบกครับปลามันบ่ได้มี นี่ครับหลี่ผีที่ผมมาถ่าย เขาจะขึ้นเรือไปนี่เลยดึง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 น้ำจะท่วมหมดเลยครับหมองนี้นะจะท่วมหมดเลยแล้วเขาก็พยายามลีอยู่ครับได้หลายเลยครับหลายแห้งเยอะมากครับ สุดยอดร่างกายงานสร้าง โอ้ย ออนซ้อนครับออนซ้อน พอกระดอกกระเดีย ย้อนไปเบิ่งคลิปเก่าๆได้ครับย้อนอย่างที่บอกย้อนเบิ่งคลิปเก่าๆที่ตอนน้ำยังหลายๆอยู่ครับน้ำยังหลายเขาจะขี่เรือมาเลยปลาไปตัวใหญ่เลยนะครับ มันลงตอนลงลีแถวนี้ผมเคยมาถ่ายอยู่นี่อยู่เพิ่นได้ปลานั่นแบบหลายเลยปลาขี้เหี้ย แบบหลายตัวสีดำลายๆนะครับคือปลาเสือนี่แหละ เดี๋ยวผมจะซูมให้เบิ่งครับซูมให้เบิ่งไกลๆครับตอนนี้ก็มีคนไปยืนอยู่ไปย่างกันน่าจะไปเมียนลีเมียนยามลียามหยังหรือว่าวานแหจังซี่นะครับ ตามที่เบิ้งครับเบิ้งจังนึงก็คือแบบคือเศษซากอารยธรรมอย่างจักอย่างเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นบรรยากาศเป็นวิถีครับเศษซากแห่งวิถีของผู้คนในดอนเดชดอนคอนครับหลี่ผีครับตอนที่น้ำลดครับ นะบัดเปิดบัดท้ายเปิดจ้อย ฝากเครื่องฝากของให้เด้อแล้วลงไปเล่นน้ำจะข้าวเด้อ
ฝากกับฝากน้ำเลขาฝากแกงเอาไว้
เลขาแข็ง เนาะใบพัดมันนะ อุ้ยอู้ได้หอยอีกต่างหากเว้ย อู้ได้หอยเว้ย คือได้หอยวะระวังระวังหินด้วยลูกระวังหินได้
ว่าราคาเวียดข้างหน้าต้อง เขาจะมาเมื่อใดหันอื่นหมอ
โอ้ หินคมบ่ หินคมบ่ ดังได้อ๋อมันหมื่นบ่ โอ้ นี่
Yeah.
<laughs> บ่
สบายสบาย
สบายสบาย
บ่มันหน่อยโพดบ่
เฮ็ดหยังก่อนนั่น
เหี่ยวค่ะ
<laughs> ยืมเสื้อเซ็ตกล่องเนี่ย <laughs> เบิ่งศอกมันเอาไปจุ่มน้ำบัดนี้ สุด กล่องหลาย
อยู่จังจะสิตั้มหินน่ะเด้อ
เออแจมขึ้นมาแจมขึ้นมาหน่อยหนึง
เหี่ยวทันเสร็จค่ะ
ขนาดเหี่ยวก็ยังมีความสุขเนาะ
ขนาดเหี่ยว
<laughs> เหี่ยว
แต่เหี่ยวน้ำเปิดเพลงฟังน้ำนี่มีกล้องถ่ายน้ำ
ล่างให้มันร้อนๆเลยเด้อ เออ
อันนั้นพระระวังเด้อ
หนาว
โอ้ยเย็นเย็นเย็น ดีดี
ไป
ฮัลโหล
เจ้าของกล้องลงอาบน้ำให้หลักเอากล้องมาถ่าย
ฮัลโหล
เจ้าของกล้องลงไปเหี่ยวอยู่น้ำ
โตได้ยินเฮาอยู่บ่โต
กล่องกูจุ่มน้ำเด้อ
โตได้ยินเฮาอยู่บ่เฮาโตนี่
เจนี่เจนี่ยูทูบเบอร์อาบน้ำเขาหลักเอากล้องมาถ่าย
เฮาลักเอากล้องยูทูบเบอร์นี่ยูทูบเบอร์ค่ะอาบน้ำนี่
เบอร์ลงมาเหี่ยว
โตได้ยินเฮาบ่เฮาว่าโตนี่
ไป
ตายแล้ว
สิกดไลค์ก็กดได้ไหม
สิกดไลค์แล้วก็กดเด้อโตนี่
ถ้าบ่กดแล้วเขาจุ่มกล้องได้ไหม
ถ้าบ่กดแล้วเอาน้ำเอากองลงน้ำเลยนี่
เอาน้ำลง
ยาลูกยาเอาน้ำลงกองนี่เอาพ่อเลยนะ
นี่ผมมีคลิปแล้ว
ตอนนี้นะบ้านี่เอากำลังสิกินเบียร์นี่
กินเอาบ่ นี่สัมภาษณ์นางเอกก่อนนะสัมภาษณ์นางเอกก่อนสัมภาษณ์นางเอก
ว่าจังได
สัมภาษณ์สัมภาษณ์สัมภาษณ์
สัมภาษณ์
สัมภาษณ์
ภาษาญี่ปุ่นภาษาญี่ปุ่น
อาจจะบ่ได้ภาษา
อาจจะได้ให้
จะบอกกันงงกันนี่
สัมภาษณ์นางเอก
สัมภาษณ์นางเอกแล้วสัมภาษณ์พระเอกเด้อวันนี้เด้อ แล้วเจ้ามาชื่อตา
ไอ้น้อย
ขี้ตัวขี้ตัว
กินตัวเรื่อย
นี่ผู้สาวนี่
ผู้สาว
ดอนเดดขี้ตัวลายลาย
ไปบิงขันจะสิปล่อยให้หมูถือกล่องจะปานนี่ฮะเจ้าเศร้าซะเป็นยูทูบเบอร์เจ้าโอนส่งมาให้เราเลย จะโอนส่งให้เราเลย ภาษาลาวให้
เริ่มสู้มาสิ
เบิ่งหน้า
เฮ้ยมันไปแล้วนี่กล้องมันไปแล้วนี่
อ๋อ
เขาเป็นยังมันบันทึกอยู่แต่หน้าจอมันก็ได้แต่เอาไป
อืม
เออนี่อันนี้
แล้วมาพระเอก
안녕하세 요
ฮัลโหล ฮัลโหล
Hello.
안녕
안녕하세 요
Hello.
เราคิดตัวอะไร 안녕하세요
안녕하세 요
ปิ้งปิ้ง 안녕 ตะตอนยองตะตอนยอง
ไปจะได้ความรู้สึกนี่มาลินอันนั้น คอดปลาซอยนี่ม่วนอยู่บ่อีหลาคำแพง
ว้าว เลิศมาก เลิศแม่นแต่แห้ง
เงินนี่นะลักษณะแดง
มวน มวน
มวนลาย
แล้วปิ้งปิ้งมวนแต่หันหน้าไป
กูลงน้ำบ่ได้
ทางไหนกันทางทางนั้นทางไหนเอาทางเข้ากับมวนเงื่อนนี่เฮา มันจะเฮ้ยมันแบบมันด้านหน้าแบบว่าเฮ้ย
อาจูม่วนบ่ลูก เจ้าลูกไผ
ลูกเจ้าแหละ
พ่อแม่จะไม่ใช่ พ่อแม่จะไม่ใช่
ลูกเจ้าแหละ
อาจูอาจูอาจูแม่เจ้างามอยู่บ่เอาบอกความจริงบอกความจริงงามซ้ำไหน งามน้อยเดียว อาปะเจือปะเจืออาปะเจือปะเจือเฮ้ย ten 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 one
ยังละไผล่ะ
เอากระบันจะกระทู้ดิ
อาทูที่
4 5
6 7
8 9 เบี้ยจะไม่ใส่
ตาเราเป็นแวน
แม่ตาเราเป็นแมน
เป็นแวน
ก็บอกสิตาเราเป็นแมน เออ
มันก็แม่นนะนี่
เออแม่เนี่ยมันเป็นอะไร คบข่อยขาข่อยไข่ข่อยขาขี้เข้มเห็นบ่
ไฟเปิดก่อนกับผู้นั้นชนะ
เออ นี่แหละครับบรรยากาศครับกะมากะมีน้องมีนงมีโมมีพวกกะพอได้ม่วนครับพอได้ม่วนพอได้หัวพอได้ยิ้มครับ ห้อยขึ้นมายัง แล้วแล้วบ่เหี่ยวหั่น
เหี่ยวโพดเหี่ยวโพดเหี่ยวเอาไปตำหน้านะนี่นะเหี่ยวพระอยู่เต็ง้เริ่มลงในเหี่ยวเว้ยนั่งคืนนี่ยอดยังยอดเหี่ยวเลยนี่
เอ ย ว่า ว่ามันคุ้ยถึกน้ำแล้วเหี่ยวโลดเนาะ
นี่นะนั่งคืนนี่นั่งกินน้ำลงลง
ขึ้นมาแล้วครับวันนี้
ไม่ใช่ปิ้งเลย
ไม่ใช่ปิงเหี่ยวไม่ใช่ปิงขึ้นน้ำขึ้น
ปิ้งเหี่ยวจะนำของคืน สลีเพีย
สลีป
ที่เล่าเรื่องให้ฟัง
มาซ้ำปิดเพลงนี่เร็วซ้ำบ่มีเพลงมาเรา
ไปเขาค่ายผ้านักเรียนนานาศาสตร์อยู่โรงเรียน VIS เวียงจันทน์ไปเขาค่ายตะกี้เฮ็ดเวียกโครงการเนาะ
ยับขึ้นมายับขึ้นมาเขา
แต่พาเขาจะไปสร้างโรงเรียนบัดนี้หันเด็กหน่อยอาสาสมัครทุกคนที่ไปทำกันก็บอกภาษาอังกฤษบ่ได้เก่งดอกเนาะบัดนี้น้ำมันตื้นมันเป็นแม่น้ำอยู่กลางบ้านจังซี่แหละผู้เพิ่นก็อาบน้ำอยู่เทิงหมู่แล้วคนลาวก็อยู่ลุมเบิด
อยู่ลุมเบิด
ประเด็นก็คือว่านั่งนงบิกินี่และนั่งทายเครื่อง
อ๋อบิกินี่
และสลิปมันไหลไปน้ำน้ำ
ไหลไปน้ำ
แล้วบัดนี้หันมันก็บอกว่าไม่บิกินี่ไม่บิกินี่แต่คนลาวมันบูดสิบอกจะได้เนาะอาสาสมัครคนลาวก็เลยบอกว่าเฮ้ย sleep here sleep here แล้วพวกฝรั่งอยู่ลุมก็เลยบอกว่าฮะอย่าให้คอยนอนอย่าให้บอกเขามาให้ sleep here โอเคโอเคมันก็นอน
นอนในน้ำนอน
sleep here นะ sleep here นะ
sleep here
คนมันก็มันก็นอนลินใช่
ถือใจแล้วนี่
อารมณ์แบบ
มันก็นอนแซ่น้ำอยู่หั่นมันบ่ไปไส
ให้ sleep here
sleep here
อาสาสมัครคนลาวเขาบอกบ่เป็นก็เลยมา sleep here please sleep here อาสาสมัครอเมริกามันก็
คือว่าบอกมันนอนอยู่หั่น
มันก็นอนลินน้ำเลยสรุปแล้วบิกินี่หน้าก็ไล่ไปเลย
สงสัยก่อนเลยเราจะนั่งเฮ็ดจะได้
ฮะก็เลยมันก็คือเมืองกันนุงประเภท
บ่แม่นเอามือบ่แม่นเอามืองุ่มขึ้นมา
กันนุงเลยเกี่ยมสิทายเครื่องเนี่ยทายเครื่องก็เลยพากันหัวควันกัน
เป็นไงหน่อย
ไปได้แสบอยู่อ่ะ
ไปได้ได้
ฮะ
เก็บเฮียเก็บเฮีย
นัวมาก
จ้าจ้าโอ้คือดีแต่ว่าเก็บ
ขาแต่บักพริก
นี่นะ
โอ้ยจุ๊บ
ขาแต่บักพริก
เรื่องโมเห็นมันถูกขา
เขาอยากเปลี่ยนเรื่องพี่เพชรกับนวด
มันเปรี้ยวดีเนาะ เปรี้ยวไม่เอา
รายการพอดีแม่นพอดีพอดี คันส่งนี่บ่เฒ่าเลยเป็นคือเด็กน้อยน่ะแม่น
เขาเก็บเฮียนี่เพื่อ
พี่
มันบ่เกิด
อันนี้เฮ็ด
ผ่านมาไม้คนได้ไหนที่ผ่านมาไม้คนได้ไหน
อย่าปากให้เขาหูนะฮะ เขาหูได้ป่ะไม้
ผ่านมาเนี่ยมึงมาเฒ่าดีกว่า อันนั้นเอื้อยเขาเก็บเฮียนี่เพื่อความสะอาดแต่ว่า
เดี๋ยวปิ้งปิ้งกูดีเฮ็ดแล้วบอกว่าหนาคือเด็กหน่อยเลยขั้นเฮาเฮ็ดเด้หนูหิน
หนูหิน
ลูกลูกมันเปื้อนใส่ถุงคือเก่า โอ้แม่มันสดแต่จริงๆที่ว่ามันตำกับเมื่อยน้ำตาลตำกับน้ำหินน้ำหิน
เดี๋ยวมันยังเคยมันเฮีย
น้ำหิน โอ้โห โอ้โห นั่นแหละ เรือท่องรอด ตอนนี้นะบ้าเอาเมื่อยตัวเอาเวียน
ไปเมื่อ
เม็ด
ไอเอ้ยเล็กชายบอกเล็กคดเล็กงอนแล้วเอามาขายไอเอ้ย
ภาษาเวียดชื่ออะไรท่านเวียดแท้มาเวียดแท้มาเวียดแท้มาเวียดนี่แม่งเวียดแท้มา
เวียดแท้เวียดแท้มามาดิเร็ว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  เดี๋ยวเบิ่งก่อน เบิ่งลาวก่อน เป็นจั่งใดอ้าย คือจะบ่ บ่ได้จักโตเลยบ่
บ่ได้จักโตเลย
บ่มีจักโตเลย
แม่น
คือเห็นไปอันนั้นยามหลี่อยู่
ยามหลี่บ่ได้
บ่ได้บ่ นี่ครับ นายพรานประจำหลี่ เขาว่าพรานป่าเนาะ พรานหาปลา กะมีนักท่องเที่ยวมาเรื่อยๆ เด้อครับ มาตลอด เพราะว่าตรงนี้ก็จะเป็นขัวที่ข้ามไปเบิ่งหลี่ผีได้ครับ อย่างที่บอกก็คือกลับไปเบิ่ง ย้อนกลับไปเบิ่งคลิปเก่าๆ ครับ ที่ผมเคยมาถ่ายรอบก่อนนั่น วังหน้า วังฝนเด้ วังได้ปลาหลายๆ ได้ ข่อยมาอยู่เทื่อหนึ่งอะนะ ที่เจ้าอยู่บ่วะ ที่มีคนขี่เรือลงไปนำนะ ฮะ แสดงว่ามื้อนั้นเจ้าบ่ได้มาเนาะ
แม่นแหละ
เออ เอาสามก็ได้ เอาสาม นี่ขี่สามก็ได้ ถ้าบ่ครบก็ขี่สามก็ได้ ได้อยู่
ขี่นำอันนั้น ไอ้มิ้งขี่นำอันนั้น เออ บ่
โน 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 นี่ นี่
เอ้ย ย่านแลย่านดำครับ ทาครีมครับ
อันนั้นจะขี่กับบ่าวเบิร์นปะ สาวๆ
ได้ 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 เออ
สาวๆ ไปละ
ให้ เดี๋ยว เดี๋ยว ไอ้ขี่นำ พวกนี้มาขี่กับสามคนก็ได้ เดี๋ยวหน่อย
จัดไปนะ
ผู้หญิงสามคนนะ สามน่ะ
เออ แม่ เอ้ย คักขนาด เอ้ย
เดี๋ยวไปก่อน บ่ ให้เขาไปก่อน
เจ้าละควรไปก่อน
น้ำมันเบิด
บ่เบิด
บ่เบิดติ
บ่เบิด
ไปอยู่เสียแล้ว
เออ มันต้องบิดจังหน่อย เออ เร่งจังหน่อย เฮ้ย เฮ้ย รอดบ่เนาะ รถเขาบ่นี่ อย่าเด้อ อ้ายเซามาเด้อ รถคันนี้นะ
เอ้า ทำเองมา แป๊บแป๊บ
เออ รถใหม่ รถใหม่ ไป
ไป
โอเค ไป
ไปเลย
100,000 ใหม่ 100,000 โชว์ลูก
เออ 100,000 100,000 บ่
100,000 โชว์ลูก
50,000 นะ
100,000 100,000
ไปไสเนาะผู้สาว ฮะ ไปเล่นน้ำบ่ เล่นอยู่ทางใด โอ้โห อุ้ย มาพ้อกันอีกแล้ว เอ้ย ไปบังให้เขาสิถ่ายคลิป พ้อกันอีกแล้ว ไปไสกับพ้อ เนาะ สองสาว
บ่เป็นตาพอเนาะ
หาพ่อ หาพ่อแล้วบ่ หม่องเล่นน้ำนั่น
ยัง ยัง
สิไปไสกันนี่ เนาะ เด้
ขายเกือบซื้อเขา
ขายเกือบซื้อเขา เออ ว่ะ เก็บขยะครับ เก็บขยะมาพร้อม เออ
แสนหนึ่งซื้อซอยนะ
อุ้ย ซิม หวานอยู่บ่
แสนหนึ่งเดี๋ยวหวาน
แสนหนึ่ง หวาน
ลองกิน
ให้กินเบิ่ง กินเบิ่ง กินเบิ่ง
เอาลอง
เออ กิน
หวาน
เฮ้ย หวานบ่
แสนหนึ่งอะ โชว์ลูก
ขอซิมเบิ่งก่อน ซิมฟรีได้บ่
ซิมฟรีไอ้ ซิมเบิดเลยก็ได้
เวียดครับ
ซิมเบิดเลย
พี่น้องทางเวียดนาม แม่นบ่ ซิมเบิดเลยบ่ เอามา มา
เอาเบิดเลย
เอาเบิดเลย
เกรงใจเนาะ
แสนหนึ่งบ่เอาเนาะ
เอารถไหนกันของแม่
เฮ้ย ใหญ่เลย เฮ้ย นี่แหละครับบรรยากาศการมาเล่นมาเที่ยวมาอันนี้ของผมครับ <laughs> เป็นหยังคือว่าแนวนั้น กล้ามแขนจะขึ้นที่ขับรถ
เป็นกล้ามโซ่
เฮ้ย เป็นกล้ามโซ่
โอ้ ฟังหลายจะจืด
เออ
โอ้ย เกือบ
เอาว่าเขายาวไปในหอนแล้วนะ
ไม่ใช่มาน้ำเหรอ
แม่นเมือเฮือน เมือเฮือน อ้ายเมือเฮือน
เฮ้ย ว่าเอามา มีหวังเฮ้ย เออ เออ
บายบายเด้อ
ไป
บายบายเด้อ บายบาย บายบาย
บายบายบาย
เจอกันเด้อ
บ่ เอา
เอา
โดเนท
มื้อหน้าเจอกัน
มันไม่เรื่อง